สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาการงานอาชีพกันนะคะจำได้ไหมเอ่ยจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนเรื่อง อาชีพรัฐวิสาหกิจนะคะ อย่าลืมไปจำมาด้วยนะว่าอาชีพรัฐวิสาหกิจประกอบไปด้วยอาชีพอะไรบ้างนะคะ ในวันนี้เราจะเรียน อาชีพพนักงานหรือลูกจ้างนั่นเอง อาชีพพนักงานและลูกจ้างนะคะ อาชีพรับจ้างหมายถึงอาชีพที่มีผู้อื่นเป็นเจ้าของกิจการ โดยตัวเองเป็นผู้รับจ้างทำงานให้ และได้รับค่าตอบแทนเป็นค่าจ้าง หรือเงินเดือน อาชีพรับจ้างประกอบไปด้วยบุคคลสองฝ่าย ซึ่งได้ตกลงว่าจ้างกันไว้แล้ว บุคคลฝ่ายแรกเราจะเรียกว่านายจ้างหรือผู้ว่าจ้าง บุคคลฝ่ายหลังเราจะเรียกว่าลูกจ้างหรือผู้รับจ้างนั่นเอง มีค่าตอบแทนที่ผู้ว่าจ้างจะต้องจ่ายให้แก่ผู้รับจ้าง ซึ่งจะเรียกว่าค่าจ้างนะคะ การประกอบอาชีพรับจ้างเนี่ยโดยทั่วไปจะมีลักษณะเป็นการรับจ้างทำงานในสถานประกอบการหรือโรงงาน เป็นการรับจ้างในลักษณะการขายแรงงาน โดยได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนหรือค่าตอบแทนที่คิดตามชิ้นงานที่ทำได้นั่นเอง อัตราค่าจ้างนั้นจะขึ้นอยู่กับการกำหนดของเจ้าของสถานประกอบการหรือนายจ้างนะคะ การทำงานนั้นผู้รับจ้างจะทำอยู่ภายในโรงงาน หรือตามสถานที่และตามเวลาที่นายจ้างกำหนดค่ะ ข้อดีก็คือไม่ต้องเสี่ยงกับการลงทุนเพราะลูกจ้างจะใช้เครื่องมือ อุปกรณ์ที่นายจ้างจัดไว้ให้ทำงานตามที่นายจ้างกำหนดค่ะ แต่ข้อเสียก็คือมักจะเป็นงานที่ทำซ้ำๆเหมือนกันทุกวันและต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของนายจ้างอย่างเคร่งครัดนะคะ ในการประกอบอาชีพรับจ้างนั้นนะคะ มีปัจจัยหลายอย่างที่จะเอื้ออำนวยในการประกอบอาชีพรับจ้าง เพื่อให้มีความเจริญก้าวหน้าในสายงานนั้น เช่น จะต้องมีความรู้ มีความชำนาญในงานนั้น มีนิสัยในการทำงานที่ดี มีความกระตือรือร้น มีความมานะอดทนนะคะ ในการทำงาน ยอมรับกฎเกณฑ์และเชื่อฟังคำสั่ง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รวมทั้งมีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนเข้าไปศึกษาวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ขอให้นักเรียนตั้งใจ รับชมและรับฟังให้ดีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กฎหมายคุ้มครองแรงงานได้มีการปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดมา มาดูเนื้อหาสาระสำคัญว่ามีอะไรปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมบ้าง พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่ 7 พ.ศ. 2562 ประกาศในราชกิจจานุเบกษา วันที่ 5 เมษายน 2562 มีผลบังคับใช้เมื่อพ้น 30 วันนับแต่วันที่ประกาศ ดังนั้นกฎหมายฉบับนี้จึงบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2562 เป็นต้นไป สาระสำคัญที่มีการแก้ไขมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ แก้ไขเพิ่มเติมเงินทุกประเภทที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน หากนายจ้างไม่จ่ายตามกำหนดเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้ ต้องเสียดอกเบี้ยร้อยละ 15 ต่อปี แก้ไขบทบัญญัติมาตรา 13 ให้มีความชัดเจนขึ้น ว่า การเปลี่ยนแปลงตัวนายจ้าง โอน หรือควบกิจการ ต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างคนนั้นด้วย และนายจ้างใหม่ต้องรับไปทั้งสิทธิและหน้าที่ทุกประการ ถ้าลูกจ้างไม่ยินยอมโอนไปเป็นลูกจ้างของนายจ้างใหม่ และหากนายจ้างเดิมสิ้นสภาพความเป็นนิติบุคคล ไม่มีงานให้ลูกจ้างทำ และไม่จ่ายค่าจ้างให้ กรณีถือเป็นการเลิกจ้าง นายจ้างเดิมต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างตามอัตราที่กฎหมายกำหนด แก้ไขบทบัญญัติเกี่ยวกับการบอกกล่าวล่วงหน้าให้มีความชัดเจนขึ้นดังนี้ 1. กำหนดหน้าที่ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าในวันที่เลิกจ้าง 2. หากไม่จ่ายในวันที่เลิกจ้าง ถือว่าเป็นการผิดนัดชำระ ต้องเสียดอกเบี้ยร้อยละ 15 ต่อปี 3. หากนายจ้างไม่จ่ายค่าบอกกล่าวล่วงหน้า จะมีโทษทางอาญา การลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็น กฎหมายมิได้กำหนดคำนิยามไว้ แต่ก็สามารถเข้าใจได้ว่า กรณีที่ลูกจ้างมีอันจำเป็นต้องไปดำเนินการด้วยตนเอง เช่น ลาเพื่อกิจส่วนตัวไปทำบัตรประชาชน ใบขับขี่ การลาเพื่อครอบครัวไปงานศพบุคคลในครอบครัว หรืองานสมรสบุตร การลาเพื่อไปปฏิบัติธรรมทางศาสนา เป็นต้น แม้กฎหมายมิได้กำหนดประเภทการลาไว้ แต่หากระเบียบข้อบังคับได้กำหนดไว้ว่าการลากิจได้แก่อะไรบ้าง หากลูกจ้างมีเหตุอื่นที่มิได้กำหนดไว้ในระเบียบข้อบังคับ เมื่อลูกจ้างได้ใช้สิทธิลากิจ ก็ต้องให้สิทธินั้นแก่ลูกจ้าง เพราะกฎหมายใหม่กำหนดให้สิทธิการลากิจได้ปีละไม่น้อยกว่า 3 วันทำงาน และให้จ่ายค่าจ้างไม่เกิน 3 วันทำงานด้วยเช่นกัน กฎหมายได้แก้ไขเพิ่มเติมโดยบัญญัติสิทธิวันลาเพิ่มขึ้น จากเดิม 90 วัน เป็น 98 วัน โดยวันลาเพื่อคลอดบุตรให้นับรวมวันลาเพื่อตรวจครรภ์ด้วย โดยยังคงได้รับค่าจ้างในวันลาเพื่อคลอดบุตรเท่าเดิม คือไม่เกิน 45 วัน เพื่อให้สอดคล้องกับอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ แก้ไขให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นว่าการหยุดกิจการชั่วคราวต้องจ่ายเงินเมื่อใด กฎหมายใหม่จึงได้แก้ไขว่า กรณีนายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการชั่วคราว ให้นายจ้างจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างไม่น้อยกว่าร้อยละ 75 ของค่าจ้างในวันทำงานก่อนหยุดกิจการ โดยให้จ่าย ณ สถานที่ทำงานของลูกจ้างและตามกำหนดการจ่ายค่าจ้างปกติ แก้ไขเพิ่มเติมอัตราค่าชดเชย จากเดิมอัตราสูงสุดทำงานติดต่อกันครบ 10 ปีขึ้นไปได้ 300 วัน เป็นทำงานติดต่อกันครบ 10 ปี แต่ไม่ครบ 20 ปีได้ชดเชยไม่น้อยกว่า 300 วัน และกรณีทำงานติดต่อกันครบ 20 ปีขึ้นไป ได้รับเงินชดเชยไม่น้อยกว่า 400 วัน เพื่อเป็นหลักประกันในการทำงานแก่ลูกจ้างเมื่อถูกเลิกจ้าง รวมทั้งเป็นการตอบแทนคุณงามความดีที่ลูกจ้างได้ทำประโยชน์แก่นายจ้างติดต่อกันเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน เพื่อคุ้มครองลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการย้ายสถานประกอบกิจการ รวมทั้งแก้ไขกระบวนการและขั้นตอนการย้ายให้ชัดเจนขึ้น การย้ายสถานประกอบกิจการตามกฎหมายใหม่ ได้แก่ นายจ้างปิดสถานประกอบกิจการเดิมทั้งหมด แล้วย้ายไปสถานประกอบกิจการแห่งใหม่ นายจ้างย้ายบางส่วนของแผนกหรือทั้งหมด แล้วย้ายไปสำนักงานสาขา หรือสำนักงานอื่นของนายจ้างที่มีอยู่แล้วก็ตาม ถือเป็นการย้ายสถานประกอบกิจการตามกฎหมายนี้เช่นกัน หน้าที่ของนายจ้าง ปิดประกาศแจ้งให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้า โดยปิดประกาศไว้ในที่เปิดเผย ณ สถานประกอบกิจการนั้นตั้งอยู่ ที่ลูกจ้างสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 30 วันก่อนวันย้าย ประกาศนั้นต้องมีข้อความชัดเจนเพียงพอที่จะเข้าใจได้ว่าลูกจ้างคนใดจะต้องถูกย้ายไปสถานที่ใดและเมื่อใด กรณีไม่ปิดประกาศแจ้งล่วงหน้า ต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า เท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้าย 30 วัน สิทธิของลูกจ้าง ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบ และไม่ประสงค์จะย้ายไปทำงานด้วย ต้องแจ้งให้นายจ้างทราบเป็นหนังสือภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ปิดประกาศ หรือนับแต่วันย้าย ในกรณีที่นายจ้างมิได้ปิดประกาศ ให้ถือว่าสัญญาสิ้นสุดลงในวันที่นายจ้างย้าย โดยลูกจ้างมีสิทธิได้รับค่าชดเชยตามมาตรา 118 และอาจรวมถึงค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าตามมาตรา 120 วรรค 2 หน้าที่และสิทธิของนายจ้างภายหลังลูกจ้างแจ้งว่าไม่ประสงค์จะไปทำงาน ให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า หรือค่าชดเชยพิเศษให้แก่ลูกจ้างภายใน 7 วัน นับแต่วันที่สัญญาจ้างสิ้นสุด กรณีที่นายจ้างไม่เห็นด้วยกับเหตุผลของลูกจ้าง ให้นายจ้างยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งเป็นหนังสือจากลูกจ้าง สรุปการย้ายสถานประกอบกิจการ 1. การย้ายตัวบุคคลตามอำนาจบริหารจัดการปกติ ไม่ถือเป็นการย้ายสถานประกอบกิจการ 2. การย้ายทั้งหมดหรือบางส่วนก็ได้ 3. การย้ายไปตั้งในสถานที่แห่งใหม่ สาขาหรือสำนักงานเดิม 4. การย้ายสถานประกอบกิจการบางส่วนนั้น หน่วยที่ย้ายต้องย้ายออกไปทั้งหมด ไม่มีสภาพการทำงานอีกต่อไป 5. ทยอยย้ายจนสุดท้ายปิดสถานที่นั้น ก็ถือว่าเป็นการย้าย หากมีข้อสงสัย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่ สายด่วนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โทร 1506 กด 3 หรือ 1546 ค่ะ
ค่ะเมื่อนักเรียนได้ศึกษาวิดีโอที่คุณครูให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมท้ายการเรียนรู้ว่าให้นักเรียนสรุปกฎหมาย ตรงส่วนที่นักเรียนสนใจเกี่ยวกับแรงงานนั่นเอง จากวิดีโอเมื่อกี้มีตรงกฎหมายตรงไหนที่ เด็กๆสนใจนะคะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับ ตัวเราเอง มากที่สุดให้หนูเขียนใส่กระดาษหรือว่าจะพิมพ์ในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ขอเป็นไฟล์รูปภาพ แล้วก็ส่งอัลบั้มในไลน์ ในคาบวิชาครูค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ